สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับในวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของทีม Club Selection ที่จะเข้ามาในวันจันทร์อีกหนึ่งทีมนะครับซึ่งก็เป็นทีมยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็คือทีมอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่เช็คกันดีกว่าครับว่าอาร์เซนอลมีใครกันบ้างนะครับในแพ็คนี้ที่จะเข้ามานะครับซึ่งแพ็คนี้ก็มีอยู่ด้วยกันเก้าคนนะครับซึ่งจะถูกเลือกไป ให้ e-point แรกเนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่งคนนะครับในส่วนของตรงนี้ก็มาลุ้นมาโหวตกันละกันนะครับว่าอยากให้ใครไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นักเตะคนแรกกันเลยละกันนะครับผมในส่วนของอาร์เซนอลนะครับว่าจะเป็นใครหน้าตาค่าตาเป็นยังไงโอเคมาเริ่มกันที่คนแรกก็จะเป็นในส่วนของโอบาเบยองนะครับผมโอบาเบยองก็มาในค่าพลังเนี่ยเก้าสิบสองนะครับตันที่เก้าสิบหกครับสำหรับกองหน้าคนนี้ อ่าเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่คมนะครับแล้วก็ ไม่มีการตกเลยในส่วนของค่าพลังนะครับโอบาเบยองก็ยังยืนระยะยาวเลยเนี่ยผมแล้วก็ยังมาแบบเก้าสิบหกทุกครั้งนะครับที่มาของโอบาเบยองนะครับ เวอร์ชันนี้ก็จะเด่นในส่วนของเกมรุกนะครับผมแทบทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่เก้าสิบเก้านะครับในส่วนของ Offensive Awareness นะครับสปีดก็เก้าสิบเก้านะครับสปีดต้นก็ อยู่ที่เก้าสิบแปดนั่นเองนะครับก็ปรับปลายนะครับในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในส่วนของโอบาเบยองนะครับแล้วก็จะมีในส่วน ค่าพลังที่โดดเด่นของเขาก็จะเป็นในส่วนของเกมรุกแทบทั้งหมดนะครับผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็นหน้าเป้านะครับปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดเลยนะครับในส่วนของโอบาเบยองเวอร์ชันนี้ครับโอเคเรามาต่อกันที่นักเตะคนที่สองครับก็จะเป็นในส่วนของอเล็กซองลากาเซตครับตันเท่ากันนะครับค่าพลังเท่ากันนะครับในส่วนของของสองคนนี้นะครับผมก็เป็นตำแหน่งหน้าเป้านะครับหน้าคู่นั่นเองนะครับในส่วนของอาร์เซนอลเนาะนะครับ ในส่วนของอเล็กซองลากาเซตเนี่ยผมก็จะเด่นในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับการ เขาเรียกว่าการเอาชนะในของการครองบอลเหนียวแน่นอะไรประมาณนี้นะครับครองบงครองบอลได้หมดนะครับจบสกอร์อาจจะไม่คมเท่าโอบาเบยองนะครับในส่วนของลากาเซตนั่นเองนะครับสปีดก็ไม่ได้น้อยถอยกันนะครับอยู่ที่แปดสิบแปดทั้งสองค่านะครับบอลสั้นบอลยาวก็ถือว่าโอเคนะครับบอลสั้นเนี่ยอยู่ที่แปดสิบห้าครับบอลยาวที่แปดสิบอันนี้ก็ค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับในส่วนของลากาเซตนั่นเองนะครับโอเคไปต่อกันที่ผู้รักษาประตูกันเลยกว่านะครับผมก็จะเป็นในส่วนของบาเลโนครับบาเลโนเนี่ยมานะครับพลังในเก้าสิบเอ็ดครับตันที่เก้าสิบสี่ครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้นะครับก็อยู่ในระยะยาวๆเลยนะครับสามปีกันแล้วนะครับสำหรับบาเลโนครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ goalkeeping แทบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น physical contact นะครับแปดสิบห้า kicking power แปดสิบเก้านะครับแล้วก็จำอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับนอกนั้นก็เป็นค่าพลังของผู้รักษาประตูที่ควรจะมีนะครับก็ตามนี้เลยนะครับโอเค มาต่อกันที่นักเตะคนที่สี่ครับคนที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของกรานิตชาก้าครับกรานิตชาก้าเนี่ยตันที่เก้าสิบสี่นะครับสำหรับกองกลางตัวรับคนนี้นะครับผมเด่นๆของเขาก็จะเป็นในส่วนของยิงแรงนะครับผม ball control เก้าสิบนะครับ aggression แปด เก้าสิบแปดนะครับในส่วนของบอลสั้นบอลยาวก็โอเคนะครับอยู่ที่เก้าสิบสามแล้วก็เก้าสิบแปดนะครับก็เด่นๆเลยครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับก็เอาไปเปิดไปเล่นได้เลยนะครับผมเป็นกองกลางตัวรับชั้นยอดนะครับก็พักหลังเนี่ยอาร์เซนอลก็รู้สึกว่าจะใช้เขาบ่อยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวหลักแล้วนะครับผมตอนนี้สำหรับกรานิตชาก้าครับไปต่อกันที่นักเตะคนที่ห้าครับคนที่ห้าก็จะเป็นในส่วนของโอเดการ์ดครับที่ยืมมาจากเรอัลมาดริดนะครับผมนักเตะคนนี้ก็สังกัดแท้ของเขาก็อยู่กับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับผมก็ ตัวนี้โหดมากๆนะครับตันที่เก้าสิบเจ็ดถือว่าโหดที่สุดแล้วนะครับผมของแพ็คนี้นะครับในส่วนของโอเดการ์ดนะครับเด่นๆของเขาก็จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับย้ายมาก็เป็นตัวหลักเลยนะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีนะครับผมตัวนี้เด่นๆก็จะมี ball control นะครับ dribbling tight possession นะครับ balance ร่างกายก็ดีนะครับผมสำหรับโอเดการ์ดนะครับบอลสั้นบอลยาวเก้าสิบ speed เนี่ยอยู่ที่แปดสิบแปดและก็แปดสิบเก้านะครับผมก็เป็นนักเตะที่ครบเครื่องนะครับผมเป็นกองกลางตัวรุกที่น่าจับตามองมากๆนะครับในส่วนของโอเดการ์ดนะครับผมคนไหนที่ได้ไปก็อย่าลืมมารีวิวกันด้วยละกันนะครับผมลองเปิดลองจัดกันดูนะครับโอเคไปต่อที่นักเตะคนที่หกกันเลยดีกว่านะครับผมคนที่หกก็จะเป็นในส่วนของเทียนี่นะครับผมที่นี่ก็ตันที่เก้าสิบหกนะครับตัวนี้ก็เป็นอ่าแบ็คนะครับผมแบ็คซ้ายที่เรียกได้ว่ามีความเร็วที่เป็นอ่า เขาเรียกว่าไงเป็นการขายของเขาในผมเครื่องหมายการค้านะครับผมสำหรับเทียนี่เนาะนะครับตัวนี้ก็กลับมาแล้วในผมในส่วนของฟอร์มก็ยิงบ้างจ่ายบ้างนะครับผมเด่นๆของเขาก็จะเป็น speed นะครับ speed เนี่ยดีมากๆอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับผมอ่า speed ต้นนะครับ speed ปกติเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ stamina เหนื่อยยากอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับบอลสั้นบอลยาวก็ค่อนข้างดีนะครับบอลยาวดีมากนะครับอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็บอลสั้นอยู่ที่แปดสิบห้านั่นเองนะครับการเล่นบอลครองบอลก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ไม่ได้ดีมากนะครับผมก็แนะนำให้กระชากลากเลื้อยละกันนะครับผมสำหรับเทียนี่เนาะนะครับโอเคไปต่อกันที่ปีกอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของบูกาโยซาก้าครับวัยเพียงแค่สิบเก้าปีครับตัวนี้ก็โหดสุดๆเหมือนกันครับในแพ็คนี้อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเท่ากันกับโอเดกาเลยนะครับผมอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นนะครับผมสำหรับบูกาโยซาก้าครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ dribbling ในผมเก้าสิบห้า balance ร่างกายในผมเก้าสิบเก้านะครับ speed ทั้งสองค่ายที่เก้าสิบเก้าทั้งสองเลยโอ้โหเรียกได้ว่า speed เร็วมากๆนะครับบอลสั้นบอลยาวเนี่ยทำได้ดีทั้งสองค่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าเก้าสิบแล้วก็เก้าสิบสองนะครับผมเกมรุกเกมบุกก็ค่อนข้างโอเคนะครับอยู่ที่แปดสิบเจ็ดครับสำหรับปีกคนนี้ก็เลือกไปใช้ได้เลยนะครับอาจจะเป็นปีกต่ำนิดนึงเนี่ยผมถอยลงเป็นแบ็คก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นปีกโดยแท้ก็ได้นะครับในส่วนของบูกาโยซาก้าก็ถือว่าครบเครื่องเลยครับนักเตะคนนี้เนาะนะครับโอเค มาต่อกันที่นักเตะคนที่เก้าอ่าไม่ใช่สิคนที่ คนที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> เดี๋ยวขอนับก่อนนะครับคนที่แปดนะครับผมคนที่แปดโอ้โหนะมาต่อกันที่นักเตะคนที่แปดนะผมก็จะเป็นในส่วนของ Holding นะครับผม Holding ก็ตันที่ เก้าสิบสามนะครับสำหรับกองหลังผู้นี้เด่นๆของเขาก็จะเป็นในส่วนของ skill กองหลังทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น heading jump defensive awareness ball winning aggression นะครับอ่าแปดสิบเจ็ด เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง แล้วก็ เก้าสิบสาม นะครับผมโอเคตัวนี้ก็อาจจะ อ่าไม่ได้เขียวมากนะแต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับการเลี้ยงบอลไม่แนะนำนะครับสำหรับ holding เนาะนะครับก็จะเน้นตั้งรับซะส่วนใหญ่นะครับ speed ก็โอเคพอใช้ได้นะครับอยู่ที่ แปดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด เท่านั้นเองนะครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นรูปแบบของบอลทองอ่าไม่ใช่สิบอลบอลเงินนะครับถ้าตามปกตินะครับสำหรับ holding แต่ว่ามาเวอร์ชันนี้เป็นบอลดำนั่นเองนะครับมาจบกันที่นักเตะคนสุดท้ายครับที่มาแรงมากๆครับก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับผมนี่สมิธโรนะครับผมสมิธโรก็ตันที่ เก้าสิบห้า ครับตัวนี้เป็นบอลทองนะครับผมแต่ว่าถ้าได้มาก็คุ้มเหมือนกันนะครับสำหรับสมิธโรนะครับผมตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของการเลี้ยงบอลแทบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ball control dribbling transition นะครับ balance ร่างกายนะครับหรือว่าจะเป็น physicality ก็ดีนะครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับผมแล้วก็ speed ต้นอยู่ที่ เก้าสิบสาม นั่นเองนะครับ stamina เหนื่อยยากอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของบอลสั้นบอลยาวก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เก้าสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับถ้าถนัดไม่ถนัดก็อยู่ที่ สี่ ทั้งสองค่านะครับแล้วก็ยิงแรงที่ แปดสิบหก นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับของแพ็คอาร์เซนอลที่จะเข้ามาในวันจันทร์นะครับผมก็รอเปิดได้เลยนะครับหนึ่งใน เก้า คนนี้ก็จะถูกโหวตไปที่ eFootball Point นะครับหนึ่งคนอันนี้ต้องมารอดูว่าจะเป็นใครนะครับอ่าและนี่ก็คือไทม์ไลน์ของอาร์เซนอลครับก็จะมีโอบาเบยองนะครับอาเล็กซอง ลากาเซตแบนเรโน่ครับกานิชาก้าอ่าโอเดกานะครับเทียนี่บูกาโยซาก้าโฮลดิ้งแล้วก็สมิธโรนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นคลิปของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงใครอยากได้ตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับตอนนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม